สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ความรู้สึกที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ของน้องๆครับทั้งสี่
เอาจริงๆก็พวกเราก็ตื่นเต้นกันมากครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับผมพวกเราก็ทำเต็มที่เนาะ
อืม
เราก็ตั้งใจซ้อมกันมากครับผม
ใช่ครับ ส่วนผมวันนี้เป็นความตื่นเต้นแล้วก็กังวลมากครับก่อนขึ้นเวทีเนี่ยเพราะว่าถือว่าเป็นอีเวนต์โชว์แรกของพวกเราเลยครับที่แบบได้ลองโชว์กันแบบเต็มรูปแบบอะไรเงี้ยครับ
จริง ๆ ของผมก็ ก็เหมือนทุกคนเลยครับ ก็มีความตื่นเต้น มีความกังวล อะไรเงี้ย แล้วก็ต้องขอบคุณ est มากที่เหมือนให้โอกาสเวทีเราแบบได้แสดงโชว์ ได้แสดงความสามารถตรงนี้ครับ จริง ๆ ก็ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ตื่นเต้นทั้งสี่คนเลย เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นโชว์แรกที่แบบอยู่
อืม
officially แบบข้างนอกแล้วแบบต้อง
อืม
ใช่
in-ear ร้องเพลงอะไรเงี้ย ก็ตื่นเต้นกันหมด แล้วก็แต่ว่าสนุกมาก
สนุกมาก
ทุกทุกคนรู้สึกสนุกมาก
สนุกมากครับ
นะครับก็
แต่ตอนนี้ขึ้นโชว์คอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตเป็นไงบ้าง มีความ awesome อะไรบ้าง
อ๋อ
คือด้วยรูปแบบงานมันก็ awesome มากอยู่แล้วครับผมก็พวกเราก็แบบเออยอมไม่ได้ว่ะ
ใช่
เราต้อง awesome ให้ให้ได้เหมือนงานแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็คือแบบว่าก็ต้อง enjoy ครับ แล้วก็แบบว่า hype คนดู คือแบบว่า คือพยายามจะแบบว่าเดินไปทุกซอกทุกมุมของเวทีแบบเพื่อให้เข้าถึงในแบบทุก ๆ คนที่เขามาดู อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็เหมือนพี่ๆเลยที่เหมือนว่าเต็มที่กับโชว์เลยครับเพราะว่าเหมือนมีความกดดันด้วยเพราะว่า est เป็นทั้งสปอนเซอร์เราในซีรีส์แล้วก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ของพวกเราอีกเนี่ยรู้สึกว่าเอออยากจะทำโชว์ออกมาให้ดีครับ
อืม
ก็ก็ดีใจแล้วก็ตอนโชว์รู้สึกว่าสนุกมาก เพราะว่าพอเห็นรอยยิ้มทุกคนมันก็แบบเพิ่มกำลังใจแล้วก็เพิ่ม power ในการแบบโชว์ของเรา ก็รู้สึกสนุกมากครับรวมๆ
ครับ
ใกล้ฝากแคมเปญนี้หน่อย est Cola เงยหน้าไปด้วยกัน
แล้วก็ฝากด้วยนะครับแคมเปญ est Cola นะครับเงยหน้าไปด้วยกันนะครับผมข้างบนมีไอเดียเพียบเลยนะครับผมก็เงยหน้ากันแล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับผม
ใช่ครับเป็นกิมมิคใหม่ด้วยครับที่เหมือน paint แบบคำไว้ด้านด้านล่างกระป๋องเลยครับแล้วก็พลิกออกมาก็จะเป็นคำเลยครับพลิกด้านสลับด้านกันครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มี คิว อาร์ code แต่งเพลงด้วยนะผมว่าอัน
ใช่
อ่า
นี้ต้องลองแล้วล่ะเด็ก Gen Z ก็ต้องทำกัน
ก็อย่าลืม อย่า อย่าลืมยก est กระดกแล้วก็มองขึ้นฟ้านะครับทุกคน
เอาเลยครับ
ฝากด้วยครับ
ครับผม
กำลังเข้มข้นมากเลยอีกสอง อี พีใช่ไหมคะ
ครับ
ครับผม
อ่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาเออ
อ๋อ
ร้องไห้กันน้ำตาท่วมจอ
ห้า อี พี ใช่ไหมครับที่ผ่านมาก็เอ่อจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมี อี พี ของแต่ละคนนะครับก็แต่ละคนก็จะได้เห็นเหมือนแบบว่ามุมมองของแต่ละคนไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จริงๆก็ดีใจนะที่ทุกคนแบบว่าเอ่อเหมือนกับแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็แบบถูกถูกพูดถึงในโซเชียลเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
อ่ะ อี พี ล่าสุดก็คือร้องไห้กันฉ่ำมากเป็นยังไงบ้างคะเออ
ครับ
ครับก็เป็นสไตล์ของพี่บอสคุโนเขานะครับผมยิ้มบ้างก็ต้องมีเศร้าบ้างเหมือนกันครับ
ครับ
แต่พวกเราเพิ่งแอบดู
อี พี หก
อี พี หกกันมา
อี พีหก
เออ
โอ้โห รอดูเลยครับมันแน่นอน แล้วก็เอาจริงวันที่ ยี่สิบสองนะครับผมเรามีอ่า
ดูสด
ดูสดพร้อมกันที่ลีโดด้วยสาม
ที่ลิโด
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
โรงเลย
อืม
อ่าฮะอ่ะก็เรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันพลิกเยอะมากเลยเรื่องนี้เอออีกสอง อี พี จะพลิกแค่ไหน
จริงๆดู อี พี หก ไปยังแบบ รู้สึกว่ามันพลิกมากจนมันจะส่งไปที่ อี พี เจ็ด ผมว่า อี พี เจ็ด เนี่ย
ระเบิด
เออมันระเบิด
เดือด
ระเบิดแน่นอน
แน่นอนนะเพราะว่าอี
จริงเหรอ
พี หกมันส่งไปแบบดีมากเลยอ่ะมันจะเป็นแบบพลิกไปพลิกมาแบบเดาผมว่าเดายังเดาไม่ได้ครับในเรื่อง
ใช่ครับ อืม คือแบบว่าหมายถึงแบบว่าคนเล่นเองอะครับที่รู้แบบแทบทุกอย่างแล้วดูยังฮะ
อืม
ใช่
ใช่
คือเออเกิดอาการนี้ทุกคนเลย
เราเซอร์ไพรส์ด้วย
เซอร์ไพรส์ด้วยครับ
เซอร์ไพรส์มากครับ
อ่าฮะตกลงใครกักใครกันบ้างนี่คือตอนนี้คือเหมือนกักกันเป็นแบบไปหมดแล้ว
ก็ตามสไตล์พี่บอสกูโนครับก็เรื่องนี้ก็อย่างที่ดูมาให้พีก็เหมือนจะกักกันหมดแต่ว่าอี
อ่า
พี หกอะไรเงี้ยอาจจะมีอะไรคลี่คลายหรือเปล่าแล้วก็
หรือว่ากักกันต่อก็ไม่รู้
แต่ว่าเมื่อวานดู อี พี หกจบก็คือทั้งสี่คนอ้าปากค้างแล้วก็อึ้งเลยตอนที่ end credit ขึ้นเพราะไม่คิดว่าจะจบอย่างนั้นอะไรเงี้ย
ไม่ต้อง spoil นิดนึงไหม ต้อง spoil นิดนึงนะไปดูมาก่อน
บอกบอกไม่ได้จริงๆเดี๋ยวโดนดุครับเดี๋ยวโดนดุ
อุ้ยมัน
ใช่
อยากให้แบบรอติดตามชมกัน
แต่ว่า ต้องดูรู้แค่ว่าต้องดูฮะ
แต่ว่าจริงๆแล้วในใน
ต้องดูจริง
ไอ จี ของ Rookie หรือว่าโซเชียลมีเดียของ Rookie เองเนี่ยก็ปล่อยภาพ spoil ของ อี พี หก ออกมาบ้างแล้วครับก็สามารถเข้าไปดูได้
ๆอ่า
อันนั้นไม่ใช่หลอกใช่ไหม
เอ่อ
หลอกบ้างจริงบ้างแล้วกัน แต่ต้องไปดูเอาเอง
ไปอย่างนี้สีที่ ก็จะเผยแล้วนะ
อ๋อก็ตามที่พี่ไปพูดเลยครับ
เออ
ก็ตามคอนเซ็ปต์ครับแบบกักกักอะไรเงี้ย
ใช่ กักกันมา
จริงๆเรากักมาตั้งแต่ตอนปล่อย teaser ครั้งแรกแล้วครับแบบเขียนในเรื่องไม่เหมือนกันตัดมาแบบไม่เหมือนกันเลยอะไร
อืมก็ยังกักไม่หยุด
ใช่
ใช่
ก็กักเหมือนเดิมครับ
ก็หลายๆคนแซวนะอย่างบัวเนี่ยก็คือแบบสวยตลอดเราสวยเลือกได้ยังไงคะเราจะสวยไปถึง
อุ้ย
อี พี เจ็ดสุดท้ายเลยปะ
เฮ้ยมันจะหยุดสวยไม่ได้บัวคือบัวบัวเป็นคอนเซปต์ก็คือสวยแรงเลิศเชิดนะครับก็
อ่า เออ
ยัน อี พี หกก็ยังสวยเลิศเชิดอยู่อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นนิดนึงแต่ว่า
อืม
อี พี เจ็ดก็ต้องต้องดูแหละครับมัน spoil อะไรเยอะไม่ได้จริงๆเพราะ
ที่เขาปล่อยมาเราร้องไห้เนี่ยคนสวยก็ต้องร้องไห้เหรอ
ทุกคนร้องไห้ครับทุกคนต้องมีร้องไห้มนุษย์มีน้ำตา
อืมยังเป็น
ใช่
บัวก็มีน้ำตา
ปกติ
เออมีทุกข์มีสุขมีเศร้า
TikToker ก็มีน้ำตาครับผม
ปนกันไป
บ้าบิ่นบัวหรือเปล่าคะตกลงบ้าบิ่นบัวหรือเปล่า
หรือจะบัวบ้าบินก็ไม่แน่ใจอาจจะบัวเชียนคือ
ก็
ก็ไม่รู้ครับ
จริงๆได้ได้ทุกเคมีครับ
ไม่มีอะไรแน่นอนครับ
อ่ะอย่างบ้าบิ่นเนาะคือทุกคนมองเห็นความแบบ น่ารักกุ๊กกิ๊กพอร้องไห้นี่คือทำลายแตกแตนแบบว่าสงสารกันหมดยังไงบ้าง
ครับ ก็ รู้สึกดีครับ แบบแบบรู้สึกดีด้วย ด้วยที่พอมันเป็น อี พี ของผมยาวเป็น อี พี บ้าบิ่นยาวเนี่ย ทุกซีทุกทุก อี พี ทุกคนทำมาได้ดีหมดเลยแบบ การไล่ dynamic หรือว่าการแสดงเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนโฮ อี พี ของตัวเองอยู่กันหมดเลยเนี่ยจนพอมา อี พี ที่สี่ อี พี ของผมเนี่ย ผมก็เลยกลัวว่า เออมันจะมันจะถึงไหมมันจะทำได้ดีไหมอะไรเงี้ยจนพอเออมัน on แล้วได้รู้กระแสตอบรับเนี่ยก็รู้สึกว่าเออขอบคุณมากครับที่แบบออกมาดีอะไรเงี้ย
ตอนนี้มัมหมี่ก็คือไม่แบบห่วงแล้วนะจะตีนี่แล้วนะวงมดแล้วนะ
ใช่ครับ
นี่เปิดหลังได้ครับ แดงไปหมดแล้วครับลายหมดแล้วครับ
หลังลายหมดแล้วครับ
อ่าก็เดี๋ยวรอรอยังมีร้องไห้อีกไหม
ก็จริงๆผมก็เกือบร้องไห้ทุกตอนนะ <chuckles> ร้องไห้เกือบทุกตอนแหละครับ
อ่าเดี๋ยวรอลุ้นว่าตัดใจได้หรือว่าจะยังไงดี
ใช่ครับ
อ่าพี่นิวคะ
ครับผม
ยังไงคะเราข้างรักสุด
อะไรนะครับ ครับ
เออ
ก็ก็อย่างที่
มีอะไรพลิกไหมมีอะไรพลิกโผล่ไหม
ก็จริงๆก็มีพลิกทุก ๆ ตอนนะครับผมก็มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดู อี พี หกใช่ผมพยายามจะไม่พูดแล้วกลัวหลุดมากเลยอ่ะ
แต่ตัว ไม่แต่แต่ตัว secret มาล่าสุดนี่คือทุกคนเซอร์ไพรส์นะตัว secret มานิวแบบว่าอะไรเขาไปส่งแป๊บเดียวอะไรยังไงดี
ใครเหรอครับ อ๋ออ๋อ
ตัว secret หรือเปล่า
ใครนะผมจำไม่ได้แล้ว
วนแก๊ปไปส่งวนแก๊ปไปส่ง
อ๋อวนแก๊ปไปส่ง ก็เอ่อจริง ๆ เหมือนในในรูปแหละมันคือก็แค่แบบว่าเหมือนเล่นจ้องตากันเฉยๆครับแบบว่าเด็กเล่นกันใครกระพริบตาก่อนแพ้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไร
อ่ะสะกิดไว้หน่อยนะเดี๋ยว
กลัว
spoil
กลัวหลุดมาก
หรือจริงๆพลิกอีกรอบนางเอกของเรื่องอาจจะเป็น
เออ อืม
เอาละ
ก็ไม่
เป็นใคร
เป็นใคร
ก็เป็นอันนั้นแหละตามรูปตามรูป
ยังไม่ออกมาเลย
อ่า
อ่าตามรูป
ยังไม่ออกมา
ตามรูป ตามรูป
เดี๋ยวอ่านพี่ปาอ่ะมีคนเขาแบบว่า เอ๊ะ เราสรุปว่าเรายังไงใจเราอยู่มันอยู่ตรงไหนคะ
ครับผมก็ หลังจาก อี พี ที่ผ่านๆมาแล้วผมว่าเชียนก็น่าจะเติบโตขึ้นแล้ว แล้วก็แบบ น่าจะใกล้เริ่มตัดสินใจได้แล้วแหละว่าเขาชอบอะไรหรือต้องการอะไร
อันนี้คือยังไม่ตัดสินใจ
ก็
ถ้าอีพียังไม่ตัดสินใจ
กำลัง ผมว่าเขาตัดสินใจเลยฮะ แต่ว่าแบบ อี พี หกน่าเป็นแบบชัดเจนมากขึ้นว่าเขาตัดสินใจ
อืม
อะไรกันแน่
ส่วน อี พีเจ็ดล่ะถ้าอี
อี พีเจ็ด
พี หกชัดเจนแล้ว อี พี เจ็ดยังไง
โอ้ยตัดใจไม่ทันแล้วมั้งครับ ก็ต้องรอดูนะครับ
อ่า
อืม
อ่ะแต่ที่ผ่านมาก็เหมือนที่เคยเดาๆไว้ว่ามีเพลงเกือบทุก อี พี เลย
ครับ
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะแต่ละคน
อ่ะคุณไปก่อนไหม
ล่าสุดเพลง
ครับ
ล่าสุดเพลงไม่เท่าเดิมครับของผมเองเพลงชื่อน้อยอ่ะก็เป็นเพลงสุดท้ายซึ่งตอนแรกก็แอบกดดันว่าโหเพลงเราปล่อยสุดท้ายมัน
เออ หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอเพลงหมดแล้วเหรอ
ผมไม่ผมไม่ผมไม่ทราบเหมือนกันพี่บอสเขาก็แผนเยอะเนาะแบบเขาก็ไม่ได้เล่าให้เราฟังทุกอย่างนะจริงๆพี่อย่าเข้าใจผิด
เออ เออ เออ
เราไม่ได้ชอบกักขนาดนั้น
จริงพี่บอสสั่งมา
อืม
จริงๆเราก็อยากแบ่งปันบ้างคนดูอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเราก็ไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ยครับก็แต่ว่าเรื่องเพลงเดี่ยวของเราเรารู้สึกขอบคุณกับ
อืม ใช่
feedback มากแบบว่ามันก็เป็นเพลงแรกๆของเราด้วยหลายๆคนครับผม
อ่าต้อง
ก็อ่าน feedback กันหมด
ใช่ครับตอนนี้ก็คือเต้นเพลงพี่นิวทุกวันจนแบบมันเป็น muscle memory ไปแล้วแบบ
ใช่ครับ
แต่เพลงพี่นิวนี่คือ เขาทุกคนเล่น challenge กันหมดแบบ
ระดับโลกครับ
เยอะมากเออระดับโลก world class แล้ว
ครับ
ชอบมาก
famous นะ famous นะเพลง
โอ้ยขอบคุณครับคือผมว่าผมต้องขอบคุณแบบทุกคนที่เขาเล่นเลยแบบเออเหมือนเขาเล่นเขามาถ่ายให้มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่แบบ
อืม อืม ขอบคุณมากครับ
มาเล่นเพลง challenge เพลง
อ่าฮะก็เรียกว่าที่พี่บอสเคยบอกว่าพวกเราต่อยอดกันเป็นแบบศิลปินต่อได้เลยก็คือพร้อมแล้ว
ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสก็อยากลองดูครับ
มีโอกาส
อ่ะแต่เดี๋ยวเรามี อี พี สุดท้ายที่ดูแล้วเรามีไปขึ้นเอ่อคอชป๊อป
เขาชอบใช่
ใช่
ด้วยใช่ไหมคะอ่ะเป็นไงบ้างเตรียมเพลงยุคใหม่ยุคเก่าไป
ยังไม่ได้ซ้อมเลยครับ
ยังไม่โอ้โหแล้วไปอื้อหือ
โหแล้วเผยหมดเลย
ปล่อยกันเลย
อย่าบอกเขาสิ
คือคือหมายถึงว่ามันก็จะมีเพลงที่ที่เราเคยซ้อมบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
อ่า
ก็อาจจะมีเพลงใหม่หรือเพลงเก่าหรือยังไงก็คือ ก็ต้องรอดู
ใช่ครับแต่แต่หลังยี่สิบสองเนี่ยคือเราก็กะว่าจะล็อกคิวซ้อมยาวไปเลยแล้วก็จัดโชว์แบบ
ใช่
ให้เหมือน พอที่จะอ่ะเทียบเคียงกับวงอื่นได้ใช่
เอาให้คุ้มกับ
ค่าบัตรค่าบัตรที่คุณมาดู
คนที่มาดู
แบบว่า
อะไรเงี้ย
ค่าบัตร
กลัวแบบจะ spoil กันเป็นแถวยี่สิบสอง
กลัว spoil
อ่ะยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ
เออเออ
ยี่สิบสองก็คือนอกจากอี
ไม่รู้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 
พีสุดท้ายให้ดูแล้วมีเพลง
พี่
มีเพลง
ถ้า ถ้าถ้าเกิดแบบอยากฟังกันก็อาจจะมีเพลงให้ฟังก็ได้นะครับ
ใช่
ก็ต้องต้องรอชม
เพลงที่ปล่อยมาแล้วน่าจะได้ฟังแต่ว่ามันมีพิเศษกว่านั้นหรือเปล่า
ก็ต้องมากันนะครับวันที่สอง
แนวพี่บอสอะเนาะพี่แบบมันคาดเดาอะไรไม่ค่อยได้
อ่าเราแอบจะแอบบอก
อันนี้เอาโยนโยนพี่บอสแล้วนะ
โยนพี่บอสเพราะว่าไม่กล้าหลุด
ลักๆกันไปหมดละ
ใช่คือเดี๋ยวนี้ต้องแบบว่าฝึกวิชาเอาตัวรอดขึ้นมา
อืม
นิดนึง
อันนี้เราประกาศไปแล้วเนอะยี่สิบสองจะมี
ใช่ครับ
อี พี สุดท้ายขายบัตรเมื่อไหร่คะ
ครับ
พรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้แล้วครับ
พรุ่งนี้ตอนเที่ยง
พรุ่งนี้แล้วชวนนะขอขอสักคาถามาคาถากันหน่อยมา
เที่ยง
อ่ะพนมมือครับทุกคน
คาถาอะไร
ก็ กราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านนะครับผม
อวยอวยพรหน่อยอวยพรหน่อยอวยพรแฟนๆที่จะรอกดบัตรหน่อย
ก็มากดบัตรพวกเราด้วยนะครับผมเราก็จะให้พรณที่นี้นะครับผมพวกเราสี่คนก็ขอให้ทุกคนได้กดบัตร จงได้เถิดนะครับผมสาธุครับ
สาธุครับมาเจอกันครับทุก
ขอบคุณมากครับ
จงได้เถิดครับ
คนพรุ่งนี้เที่ยงตรงนะครับ
จงได้เถอะครับ
จงได้เถิด
Yes.
โอเคโอเคค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณมากครับ
บ
เห็นใช่ไหมคือแบตหมดเลย ขอข้างหลังค่ะ แรงมาก ข้างหลังกดเผื่อขอบคุณค่ะข้างหลังกดเผื่อด้วยเด้อ